โหลครับวันนี้อยู่ผมเจคูดเคซี่นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลด โปรแกรม Action แบบเป็น อ่าแบบถาวรนั่นแหละ อืม ก่อนแรกให้เข้า Google นะ นี่กดเลย แล้วก็ ลิงก์นี้จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ นี่ก็รอสามสี่วิ นะ ปุ๊บ กดข้าม แล้วก็กดโหลดตรงนี้นะโหลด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 เสร็จปั๊บ ปุ๊บโหลดเสร็จ ก็จะได้ไฟล์นี้มา นะแค่พวกนี้ที่ได้นี้มา ทำการแตกไฟล์ครับ ทำการแตกไฟล์ปั๊บ แตกไฟล์เขาจะได้โฟลเดอร์นี้ ได้โฟลเดอร์นี้นะ ปั๊บปั๊บตั้งต้องติดตั้งเป็นเวอร์ชันนี้นะนั้นตัว crack ของมันจะ ไม่รองรับนะฮะ <coughs> ติดตั้งเป็นเวอร์ชันนี้ ปุ๊บ เข้าไป Open File ลากอันนี้เข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดเข้าตรงนี้อ่าถาวรเลย จบจบเลยง่ายๆชิวๆโอเคนะ บายจ้า